โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง บริเวณหมู่ที่ เจ็ด ตำบลรัษฎา เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง บริเวณการเคหะชุมชนภูเก็ตเกาะสิเหร่ และถนนการเคหะภูเก็ต ซอย สิบสอง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นำโดยนายแพทย์กิตติปรมัตถผล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่แผนกเวชกรรมสังคม นักกายภาพบำบัดโรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต และอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน อสม ร่วมลงพื้นที่ เยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ติดตามอาการของผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง ที่ต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการให้คำปรึกษา คำแนะนำแก่ญาติ หรือผู้ดูแลผู้ป่วย เกี่ยวกับการฟื้นฟูร่างกาย การกายภาพบำบัด และการใช้ชีวิต เพื่อไม่ให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคซ้ำ พร้อมทั้งให้กำลังใจผู้ป่วยจำนวน สาม ราย โดยแบ่งเป็นบริเวณการเคหะชุมชนภูเก็ตเกาะสิเหร่จำนวน สอง ราย และถนนการเคหะภูเก็ต สิบสอง จำนวนอีก หนึ่ง ราย
วันนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะ วันนี้ สาม เคสค่ะ ร่วมกับนักกายภาพและก็คุณหมอกิตตินะคะ แล้วก็ทีมงานเวชกรรมของโรงพยาบาล อบจนะคะค่ะ ดิฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้ที่ได้ลงเยี่ยม ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะค่ะ ก็โครงการดีๆอย่างนี้นะคะ ขอให้ มีอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ต้องขอขอบพระคุณ คุณหมอกิตติ แล้วก็น้องนักกายภาพ แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล อบจด้วยนะคะค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่านี่ นั่งข้างนอกเลยนะ
มือก็ออกนะ ขึ้น ลง ขึ้นลง จ้ะ ลองมืองอศอก เหยียดศอก งอ
ที่ไม่เอาเอียไม่อ้อ
งององอ
เหมือนแม่เลยค่ะ
เลย
แต่ว่าแม่แต่ว่าแม่เนี่ย คือแม่แกเดินแกแกเดินได้
มีจดว่าส่วนบ่ส่วนตึงส่วนตึงกับ
เคสแรกนะคะ ผู้ป่วยเป็นหลอดโรคหลอดเลือดสมองนะคะทำให้มีอาการอ่อนแรงที่แขนและขาด้านซ้ายเนาะแต่ว่าเอ่อด้วยคนไข้เป็นมานานแล้วค่ะ ประมาณ สิบ ปี แล้วก็คนไข้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ วันนี้ก็ไปแนะนำเกี่ยวกับการออกกำลังกายเบื้องต้นค่ะ ส่วนเคสที่สองนะคะ คนไข้มีเป็นโรคไตเนาะแต่ในทางกายภาพก็ช่วยเกี่ยวกับการออกกำลังกายเบื้องต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็เคสสุดท้ายนะคะเป็น คุณตาติดเตียงนะคะ ติดบ้านค่ะ ก็ มาสอนออกกำลังกายแนะนำการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆค่ะ